เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งจงตั้งใจฟังจงตั้งใจดู สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็ได้มาพบกับคุณครูจินตนาทัดเทียมคุณครูประจำชั้นอนุบาล 2/2 อีกครั้งนะคะเด็กๆคะวันนี้คุณครูจินตนาจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันแม่แห่งชาติซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ไปกับสาระสำคัญดังนี้นะคะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงยังเป็นพระราชมารดาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 อีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นพระองค์ยังมีพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการ เช่น เสด็จเยี่ยมราษฎรตามพื้นที่ต่างๆเสด็จพระราชทานสิ่งของให้กับประชาชนคนยากจน และนอกจากนั้นพระองค์ก็ยังเสด็จเยี่ยมโครงการตามพระราชดำริต่างๆเป็นต้น เด็กๆขา วันแม่แห่งชาตินอกจากจะเป็นวันสำคัญของพระองค์ท่านแล้ววันแม่แห่งชาติยังเป็นวันสำคัญของแม่ๆทุกคน เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์หรือดอกไม้ที่ใช้แทน วันแม่แห่งชาติคือดอกอะไรเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ นั่นก็คือดอกมะลินั่นเองนะคะดอกมะลิมีสีอะไรคะลูกดอกมะลิมีสีขาวบริสุทธิ์ส่งกลิ่นหอมไปไกลและก็สามารถออกดอกได้ตลอดปีนั่นก็เปรียบเสมือนความรักของแม่ที่มีต่อลูกๆนั่นเอง ค่ะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูจินตนามีนิทานเกี่ยวกับคุณแม่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆอยากฟังกันหรือยังคะถ้าอยากฟังเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ มหัศจรรย์วันของหนู เรื่องน้านกฮูกภาพน้ามดตะนอย เล่าโดยคุณครูจินตนาทัดเทียม เดือนที่ 1วันมหัศจรรย์ของหนูเริ่มต้นในท้องของคุณแม่ คุณแม่ดีใจคุณพ่อก็ดีใจ แต่หนูดีใจมากกว่าใคร โอ้โห หนูตัวเล็กจิ๋วมีหางเล็กจ้อยชีวิตน้อยๆค่อยๆเติบโต เดือนที่2คุณแม่แพ้ท้อง เวียนหัวคลื่นไส้ บางทีคุณพ่อก็แพ้ท้องด้วยเหมือนกัน โอ้โห หนูเติบโตไว หางหายลับตา มีแขนมีขา หน้าตาเหมือนใคร เดือนที่3คุณพ่อและคุณแม่ไปพบคุณหมอ คุณหมอตรวจดูและบอกว่า เจ้าตัวน้อยแข็งแรงดีครับ จ๊ะเอ๋คุณหมอ หนูขอทักทาย หนูโตเร็วไหม ไม่ดื้อไม่ซน เดือนที่4อากาศสดชื่น ช่วยทำให้คุณแม่แจ่มใส ตอนนี้ท้องของคุณแม่ ยื่นออกมาให้เห็นแล้วนะ ตุ๊บตุ๊บลาลา แม่จ๋ารู้ไหม ฟังเสียงหัวใจของแม่แสนเพลิน เดือนที่5คุณพ่อชอบใจที่คุณแม่กินเก่ง กินเยอะ กินบ่อยๆ กินอะไรอะไรก็อร่อยถูกใจ คุณแม่บอกว่าต้องกินเผื่อหนูด้วยไง จุ๊บจุ๊บถ่ายมา ว่าหญิงหรือชาย คุณหมอบอกได้ ใช้อัลตราซาวด์เดือนที่6คุณพ่อชอบคุยกับหนู และร้องเพลงให้ฟังทุกวัน หนูก็ชอบคุยกับคุณพ่อ และชอบฟังเพลงของคุณพ่อที่สุดเลย ว้าว เสียงเพราะเพราะจัง ฟังแล้วสุขใจ โลกหนูสดใส อุ่นไอความรัก เดือนที่7คุณพ่อพาคุณแม่ไปซื้อของใช้ให้หนู แหมเตรียมพร้อมกันเต็มที่เลยนะ ใช้โยดูสิ มีผมแล้วจ้า ทรงไหนดีนะ จะหวีให้ดู เดือนที่8ตอนนี้คุณแม่ท้องใหญ่ขึ้นตั้งแยะ เพราะตัวหนูโตขึ้นตั้งเยอะ ลาลาจะเต้นระบำกล่อมฝันแม่จ๋า หนูชอบทำท่า ยักย้ายส่ายเอว เดือนที่9คุณแม่อุ้ยอ้าย แต่ยังยิ้มหวาน ทั้งตื่นเต้น ทั้งสุขใจ อยากให้ถึงวันที่ได้พบหนูไวๆ ฮึบ หนูกลับหัวลงคล้ายตีลังกาแต่นี่คือท่าเตรียมสู่โลกกว้างคุณแม่อุ่นใจเพราะมีคุณพ่ออยู่ใกล้ๆถึงเวลาที่เราจะได้พบกันพร้อมหน้าแล้วล่ะค่ะ bye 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 สายสะดือจ๋าหนูต้องขอลาสู่โลกกว้างใหญ่9 เดือนแสนสุขแม่อุ้มท้องไว้ หนูแสนดีใจ ได้พบหน้ากัน ลูกสุนัขอยู่ในท้องแม่แค่2 เดือน ลูกแรดอยู่ในท้องแม่นานถึง16 เดือน ลูกช้างอยู่ในท้องแม่นานถึง22 เดือนนานกว่าใครเลย หนูเป็นคนอยู่ในท้องแม่ตั้ง9 เดือน ลูกๆทั้งหลายเติบใหญ่ขึ้นมามหัศจรรย์ล้ำค่ากว่าสิ่งอื่นใด วันมหัศจรรย์ของหนูและเพื่อนๆเริ่มต้นในท้องของคุณแม่ แต่หนูและเพื่อนๆยังมีวันมหัศจรรย์ต่อไปทุกๆวันเลยนะ เพราะความรักจากพ่อแม่และทุกคนในครอบครัวทำให้วันมหัศจรรย์ของหนูและเพื่อนๆมีแต่ความสุขทุกๆวัน ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานที่คุณครูจินตนาเล่าให้เด็กๆฟังเห็นไหมคะกว่าที่เด็กๆจะได้เติบโต ขึ้นมาเป็นเด็กๆที่น่ารักนี้คุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่นะคะต้องเหนื่อยมากแค่ไหน นะคะเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเด็กๆจะตอบแทนพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไรบ้างคะเช่นทำอะไรได้บ้างคะ ค่ะในวันสำคัญที่เป็นวันแม่แห่งชาตินี้นะคะเด็กๆก็กราบคุณแม่ด้วยดอกมะลิ หรือพวงมาลัย นะคะนอกจากนั้นเด็กๆก็เชื่อฟังเวลาคุณพ่อคุณแม่สั่งสอนนะทำตัวเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนตั้งใจเรียนเด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้นะคะแค่นี้คุณพ่อคุณแม่ก็มีสุขใจหัวใจพองโตเป็นดอกไม้บานเลยล่ะค่ะก่อนจากกันวันนี้คุณครูจินตนาฝากให้เด็กๆทุกคนทำตัวเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และเป็นที่รักของทุกคนและท้ายสุดจริงๆคุณครูมีคำกรอนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แม่คือพระคือนางฟ้าเทวดา ให้กำเนิดเกิดลูกมาเลี้ยงจนใหญ่ ดูแลลูกไม่ให้มีอันตราย สักการะจากหัวใจ ของลูกเอ๋ยแล้วเด็กๆค่อยมาพบกับคุณครูจินตนาในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย